สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดของส้มกับโจอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปชมวัดอะไรเดี๋ยวมาลองดูกันค่ะ ไม่ไกลจากกรุงเทพแน่นอนค่ะ ค่ะ แล้วนี่เราก็มาถึงแล้วนะคะ ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ และที่แห่งนี้ก็คือวัดโลกยสุทธารามค่ะ วัดนี้นะคะจุดเด่นเลยก็คือตัวพระพุทธไสยาสน์ค่ะ ปางไสยาสน์ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งมีความยาวแล้วก็มีความใหญ่ที่สุดในเกาะเมืองอยุธยาค่ะ ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าประดิษฐานอยู่กลางแจ้งเลยนะคะ เป็นการก่อสร้างแบบก่ออิฐถือปูน แล้วก็มีความยาวอยู่ที่ 42 เมตรค่ะ ความสูงอยู่ที่ 8 เมตรนะคะ ซึ่งใหญ่มากๆเลย แล้วก็เด่นเป็นสง่ามากๆเลยค่ะ อย่างที่บอกว่าอยู่กลางแจ้งเลยนะคะ พระพักตร์ของพระพุทธรูปนะคะ หันไปทางทิศเหนือค่ะ แล้วก็ตรงบริเวณพระเศียรนะคะ ก็จะมีดอกบัวรองรับเนาะ แล้วก็พระบาทเนี่ยซ้อนกันเป็นมุมฉากค่ะ ตอนที่เราไปนะคะ ก็แดดค่อนข้างดีเลยค่ะ แล้วก็ได้ถ่ายรูปสวยๆมาฝากเพื่อนๆกันด้วยค่ะ จริงๆอยุธยามีหลายวัดมากๆเลยนะคะ เรียกว่าไปเป็น 10 รอบก็สามารถไปวัดที่ไม่ซ้ำกันได้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสมาอยุธยานะคะ ฝากแวะมาเยี่ยมชมวัดโลกยสุทธารามด้วยนะคะ แล้ววันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดด้วยนะคะ